เรื่องทองเยอะเอากับพ่อมันเด้อพระปู่น่ะ
ใคร
ตาลงไม่ค่อยนะคะ
จ้าปล่อยกันเถอะ
นี่ก็คนอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
จ้าจ้าที่ว่าถ้าเราทำดีเราทำถูกแล้วไม่เป็นไรหรอก
งั้นแหละ
เราเราไม่ได้ทำอะไรที่มันขัดใจด้วยมันเกิด
ให้เส้นไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอข้อมือ
สองฝั่ง
นี่เล็กที่สุดเลย
นี่
แต่ก็ที่บ้านยังมีเส้นเล็กไว้เปลี่ยนกับป้าไหมล่ะ
ฟิว
เด็กกับยายก็ได้เด็กกับเด็กกับยายก็ได้
ถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
ทำหน้าดีหน่อยครับ
ถ่ายวิดีโอ
มองไม่เห็น
เอาแว่นไหมล่ะลูก
หนู
มองไม่เห็นจริง
ไม่เคยฝัน
จะได้พ่อพระใช่ไหม
พระนเรศวร
ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้
บอกพระไม่ใช่พระเพลิงนั่นนี่พระนเรศวร
ไม่นึกว่าจะเป็นหลานคนนี้
ใส่
เนาะ
ใส่เลย
นะ
ข้างไหนลูก
ข้างซ้ายลูก
ซ้ายสิ
เอ้า
อืมความจริงเนาะ
เอาไม่
มีแรงติดมา
ไม่ไม่